จังหวัดสมุทรปราการ พี่น้องเขม่นกันเรื่องผู้หญิงก่อนใช้มีดฟันกันบาดเจ็บ สุดท้ายกอดคอกันขึ้นโรงพยาบาล พี่น้องเขม่นกันเรื่องผู้หญิง พี่ใช้มีดฟันน้องก่อนแต่ไม่เข้า ส่วนน้องก็ใช้มีดฟันพี่แต่ไม่เข้าเช่นกัน ก่อนพี่จับมีดน้องได้จึงชักมีดออกมาจนบาดมือ โดยทั้งคู่บอกมีของดีทั้งคู่ ยืนยันไม่เอาเรื่องกัน ก่อนจะกอดคอกันขึ้นรถตู้กู้ภัยไปโรงพยาบาล เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สำโรงเหนือ จังหวัดสมุทรปราการ ได้รับแจ้งเหตุทำร้ายร่างกายกัน ทำให้มีผู้บาดเจ็บภายในซอยด่านสำโรง สามสิบสอง ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยสมุทรปราการเดินทางไปตรวจสอบและช่วยเหลือ ที่เกิดเหตุหอพักแห่งหนึ่งบริเวณหน้าหอ เจ้าหน้าที่พบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายสองราย ซึ่งเป็นพี่น้องกัน รายแรกทราบชื่อ นายวีรวัฒน์เสือปาน อายุ สี่สิบแปด ปีมีบาดแผล ถูกอาวุธมีดที่มือซ้ายเป็นแผลฉีกขาดที่นิ้ว รายที่สองทราบชื่อนายอิสระโพนแก่นอายุ สามสิบเจ็ด ปี มีบาดแผลเล็กน้อยที่ข้อมือซ้าย เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้น แต่ไม่ประสงค์ไปโรงพยาบาล ก่อนนำตัวนายวีรวัฒน์ส่งโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้าตามสิทธิการรักษา โดยบริเวณหน้าห้องพัก ชั้นที่หนึ่งพบกองเลือดหยดอยู่ที่บริเวณหน้าห้องและรอยหยดเลือดยาวมาถึงบริเวณหน้าหอพัก ส่วนมีดที่ใช้ก่อเหตุนั้นเป็นมีดแล่ปลายาวประมาณ สามสิบ เซนติเมตร เจ้าหน้าที่ตรวจยึดไว้ โดยเบื้องต้นทางผู้บาดเจ็บทั้งสองคนนั้นประสงค์ไม่แจ้งความร้องทุกข์กัน เนื่องจากเป็นพี่น้องกัน มีปัญหาเข้าใจผิด ก่อนที่ทั้งคู่จะกอดคอกันขึ้นรถกู้ภัยไปโรงพยาบาล จากการสอบถามนายวีรวัฒน์เสือปานพี่ชาย ให้ข้อมูลกับนักข่าวว่าตนเป็นพี่น้องกันทะเลาะกันเรื่องผู้หญิง ตนไปฟันเขาก่อนสองที แต่ไม่เข้า เขาก็ฟันตนสองที แต่ไม่เข้า แต่พอเขาจะแทงตน ตนใช้มือรับ เขาชักมีดออกเลยได้รับบาดแผล ต่างฝ่ายต่างมีของดีทั้งคู่ ส่วนนายอิสระโพนแก่นน้องชาย เล่าว่าเขาสักมานานแล้ว ตนทะเลาะกันเรื่องเด็ก เขามาฟันตนสองทีแต่ไม่เข้า ตนกลับไปเอามีดมาทำท่าจะแทงเขา แต่เขากำมีดพอดีดึงออกมันเลยได้รับบาดเจ็บ ตนเป็นพี่น้องกันยืนยันไม่เอาเรื่อง ด้านเพื่อนที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า เขามีเรื่องติดใจกันมาตั้งนานแล้ว เรื่องผู้หญิงก่อนที่จะมีปัญหากันนิดหน่อย นางสาวปรางทิพย์ กินดามรกต สราวุธคงศิลป์ ข่าวภาพจังหวัดสมุทรปราการ พี พี News Thailand รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อย เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด สิบเก้าจุดห้า ตารางวา ราคาประเมิน หกพันห้าร้อย บาท ต้องการขายในราคา สี่แสน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ขายที่ดินด่วนจำนวน สี่สิบหก ไร่ติดถนนเส้น สองสี่ สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สามแป เก้า สี่ห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์หกสี่แปดสามเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าแปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด สิบสอง ไร่หนึ่งงานหกสิบ ตารางวา เสนอขายไร่ละหกล้านห้าแสนบาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร ศูนย์เก้าแปด สามแปดเก้า สี่ห้าเจ็ดเจ็ด หรือโทร ศูนย์เก้าเก้า สามสี่เก้า หกแปดแปดแปด ไอดีไลน์ ต้น ทีโอเอ็น ศูนย์หกสี่แปดสามเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าแปด
ขายที่ดินด่วนขนาด เก้า ไร่ สาม งาน สามสิบห้า ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา สี่สิบห้า ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร ศูนย์เก้าแปด สามแปดเก้า สี่ห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ศูนย์เก้าเก้า สามสี่เก้า หกแปดแปดแปด ไอดีไลน์ ต้น ศูนย์หกสี่ แปดสามเจ็ด ศูนย์หนึ่งเก้าแปด